มันก็ต้องดูขั้นตอนการดำเนินการเอกสารแต่ฟุตบอลไม่ได้วัดกันที่เอกสาร
ครับ
ตัวต่างชาติวัดว่ามาแล้วดีกว่าคนไทยไหม
อืม
ถ้ายกระดับได้ผมว่าไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับผมสนับสนุนอยู่แล้วบางครั้งในคนชอบตีความว่าผมเนี่ยโอ้ไม่ชอบนักเตะแข้งลูกครึ่งไม่ใช่เลย คนไหนดีเนี่ยผมพูด ไม่ต้องห่วง
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยบางคนมาด้วยพฤติกรรมที่ไม่ดี
อืม
เพราะเราเป็นสื่อมวลชนทำไมว่าเราจะไม่กล้าติติงเหรอ
ใช่
เราจะพูดตรงๆ 100% ก็คงไม่ใช่เราก็ต้องให้น้องมีที่ยืนเหมือนกันแต่เมื่อน้องปรับตัวทุกอย่างอะไรมาได้คนไทยเว้ย
ครับ
ถ้าเขาเล่นในทีมชาติเราก็ต้องเชียร์
ครับ
ผมจะบอกว่าในมุมคอมเมนต์ก็จะมองอย่างนู้นอย่างนี้ไปผมไม่สนใจเพราะผมทำงานอยู่กับ ฟุตบอลผมเห็นอยู่ว่าน้องๆกับเราเป็นยังไงแล้วเราไม่ได้สนใจพวกคอมเมนต์ที่แบบว่า
ครับ
คุณรู้จักนักฟุตบอลหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เราคอมเมนต์ไปเนี่ยเรามีแต่ความหวังดีให้ในมุมหนึ่งคือเราทำหน้าที่เราชัดเจน
ครับ คือมันเป็นประโยช น์ต่อชาติอยู่แล้วนะครับในการจะได้นักเตะต่างชาติพวกนี้มาแต่ว่ามันก็มีเรื่องอื่นต้องพิจารณาด้วยแล้วก็กระบวนการเนี่ยถามว่า
ใช่ใช่ใช่นะครับ ใช่ครับ
เอ้ยถ้าสมมติว่าจิ้มมาคนเนี้ยอยากมาเล่นแล้วบอกว่าอยากมาเนี่ยท้ายสุดเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันไม่ได้ราบรื่นหรือว่า ง่ายขนาดนั้นมีการใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ถูก ก็อันนี้ก็ข่าวก็ออกไปแล้วนี่เขาจะเรียกมาซ้อมอยู่แล้วให้โอกาส
อืม ครับ
นะครับเจเทเลอร์เฟชเชอร์ของเลสเตอร์ที่รอบที่แล้วไม่ติดในชุด ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็ที่ผมบอกอ่ะ
อืม
ฟุตบอลมันไม่วัดกันว่าเป็นลูกครึ่งมีดีกรีจากสโมสรอะไร
ครับ
ลงสนามผมว่าโค้ชต้องมีความเป็นธรรมอ่ะ
อืม
เห็นอยู่แล้วอ่ะว่าถ้ามันไม่เก่งกว่าก็จะเอามาทำไมอ่ะ
ครับคือแน่แหละว่าอยู่ต่างประเทศมันมีโอกาสที่จะมีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสที่จะมี
ถูกไหมพูดตามตรงอ่ะแฟร์อ่ะ
basic ที่ดีกว่า
ใช่
มีโอกาสเจอเกมการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าแต่ถึงเวลามาจริงๆอ่ะเรามาอยู่ต่อหน้าในการซ้อมดูการฝึกซ้อม
อืม ใช่
ดูการแข่งขันจริงแล้วมันดีจริงไหมอันนี้ก็ต้องรอดู
คือผมไปดูที่ต่างประเทศมาเนี่ย
ครับ
เวลาเราเห็นลูกครึ่งเนี่ยเราจะว้าวที่นี่มากแต่เราต้องไล่ไปดูว่าเขาอยู่ที่นู่นอ่ะเขาอยู่ระดับไหน
อืม อ่า
เยาวชนที่นู่นอ่ะ มันมี ประมาณ 3-4 ชุด
ครับ
ชุด A ถึงชุด D ชุด E
อืม
บ้านเราเนี่ยเยาวชนคือ ชุดแข่งชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวรายการนี้แข่งเสร็จวันรุ่งขึ้นนั่งรถบัสไปแข่งรายการนี้แค่ มันมีแค่นั้นเพราะ
ครับ
ของเราคือมันยัง เขาเรียกว่าประชากรฟุตบอลมันยังน้อย
ใช่ครับ
แต่ของเราพอเห็นลุกขึ้นเราเฮอแล้ว
เออ
มาแล้วดีแน่บางทีดูมาจากทีมนี้ลีกสำรองนี้ลีกสำรองคือคุณต้องไปดูว่าคุณภาพมันเป็นยังไงด้วย
โอ้โห อืม
ถูกป่ะทีนี้คุณภาพเราไม่เห็นแต่ถ้าเกิดเขามาซ้อม มันก็ซ้อนออกมาจากการเล่นถ้ามันไม่เหนือกว่าผมว่าโค้ช ระดับทีมชาติเขาไม่กล้ามาล้อเล่นหรอก
ครับ
เพราะคำว่าทีมชาติคือมันต้องดีที่สุด
อืม
เท่านั้นเองครับ
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ